สวัสดีค่ะ วันนี้ <laughs> มาดูศึกมวยไทย แมวน้ำปะทะมาริโอ <laughs> ยกที่ ไม่มียก ชกเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก <laughs> มาน้ำมาน้ำ มาน้ำสู้สู้ มาริโอสู้ตาย แมวน้ำไว้ลายสู้ตายสู้สู้ โยโย่สู้สู้มาริโอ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  มาริโอมาริโอชกชกชกเอาแมวน้ำมุดขามุดขาใหญ่เลยเอามาริโอมาริโอมาริโอโจมตีต่อ แมวน้ำสู้ไหมแมวน้ำสู้ไหมโอ้แมวน้ำก็สู้ <laughs> โอ้ยกนี้ไม่มีใครยอมใครเลย มาริโอมาริโอ มาริโอ จิ๊บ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  มาริโอสู้มาริโอสู้ แมวน้ำก็สู้ โอ้โหโอ้โห โอ้โห ไม่มีใครยอมใคร ไม่มีใครยอมใคร เอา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  เอาเอาเอาพักยกพักยก มาริโอมาริโอมาริโอ อ่ะปล่อยแมวน้ำบ้าง อ่ะจับมาริโอแล้วปล่อยแมวน้ำปล่อยแมวน้ำ แมวน้ำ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  อ่ะยกที่สอง มันมาก เออ มาโอ มาริโอ มาริโอกำลังแปลงร่าง แมวน้ำไม่ค่อยแปลงร่างเท่าไหร่ ไม่ค่อยจะผัดขนเลย <laughs> 3 เดือนนะ แมวน้ำเกิดเมื่อไหร่นะ3แล้วเนาะ แมวน้ำ3 เดือนนะ ใครแก่กว่ากัน ดูก่อนนะ แมวน้ำแมวบก
5 เกิน15 5เกินต้อง3แก้วกันนะ
แมวน้ำเกิด15
15กว่า16
อันนี้ของมาริโอเนาะ
มาริโอเกินต้อง3
คนละเดือน
คนละเดือนนะ
มาริโอเกิดก่อน
เดือน3เดือนหยัง
ตุลา
ก็มันแก่กว่าแมวน้ำเอ้ยบ้านนั่น
เออ ก็มาริโอเกิด 23 ตุลาแมวน้ำเกิด
อืม
15 พฤศจิกา โอ้มาริโอ มาริโอได้กี่เดือน ตุลาพฤศจิกาธันวามกรา
4 เดือน
โอ้กุมภา4 เดือนแล้วเนาะ จะ4 เดือนแล้ว
ตัวมันใหญ่นะ
ใกล้จะ4 เดือนแล้ว มาน้ำได้3 เดือน พอแล้วเนาะ